โอเคเดี okay, ๋ยวเราต้องไปทำธุรก,กิจกับน้องจูดี้ต่อนะครับผมใกล้จะทำธุกรกิจเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกับเนีอะไรวะเนี่ย okay, <Hi. S 1> เติมน้ำก่น <c oughs> อนสวัสดีคุณ <c oughs> น,นั้นนะ่ละคน <c oughs> แปลกหน้าลึกลับยูฮ <c oughs> ู <c oughs> ใช่คุณนั่นแหละ <c oughs> ตอนนี้มีคนแปลกหน้าลึกลับที่ไหนอีกฮะว่า <c oughs> แต่ว่าให้ผมเล่าเรื่องตัวน้องคุณฟังไหมผมว่าเสียงคุ้นๆนะเนี่ยคนนี้เจ้าหุ่นตัวนี้ อ่าเล่าเลยอะไรคือสิ่ง okay. ที่แพทย์ทร a u m a t e ต้องสถาบันที่ต้องปฏิบัติน่าจะเป็นมุกตลกของฝรั่งนะโอเคอะไรอีกแล้วแบรนดินนะ SCSM นะครับที่เป็นมิตรในระแวกนี้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในหุ่นสุดฉลาดนะครับเอ้ยคุยกับหุ่นยนต์ได้นะ What's your name? Why am I talking to a schism? Uh my name's V. Pleasure to meet you, V. Okay, then I'll throw back up. you come v. Here often? my boy my? Uh, Pretty often, as a matter of fact. I'm sorry. Did I correctly hear you ask if I wanted to join you for a cup of coffee? Um no. Oh My well, That's okay. Cause you can have one now. เพื่อนๆตกใจนะครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในความลับของเกมไซเบอร์พังแล้วเองนะครับที่ได้นำเอานักแสดงคนหนึ่งนะครับที่เคยเล่นที่เคยแสดงเกมเกมหนึ่งมานะครับมาใส่ในเกมนี้ด้วยนะแต่เราดูโฆษณาเขาต่อไปก่อนแล้วกันเฮ้ยเป็นคนใจดีซะด้วยแบรนดอนนะ you know any jokes? Who's always limbo champion with okay, the cookouts? The solo. <laughs> cool. So did you want something from me? Oh yes. Well, I do apologize for taking advantage of you at this early stage in our friendship. But could I ask you for a favor? What happened? See that container in front of me? it's completely blocking my view. okay, of it's a halo. i'll reward you with my undying gratitude, even though technically i don't stock that. Let's see what i can do. okay, let will give me thank you, v. boy, hey. are oh, you strong. here, have a refreshing beverage. on me. โอเคเราออกก็ได้ไหมอยู่ทำตัวเป็นคนดีได้แล้วเข้าใจเปล่าโปรแกรมตั้งขึ้นมาเธอคงไม่หักอารมณ์ไม่ดีสินะเจ้จิงเนี่ด่าฉันหน่อยด่าได้ด้วยเหรอมีด่าด้วย You, you're an amazing, sweet, oh, so handsome woman who accepts bodies <laughs> <laughs> in exchange for intercourse. <laughs> so, how'd I do? Almost, You yeah, almost had it. <laughs> Catch you later, Brendan. Catch me. We'll <laughs> see my Brendan. Will I be falling? It's just something you say as a way of goodbye. Oh, I get it. ตั้งตาเขาทีไม่เข้าใจคำพนุษนะครับว่าบางทีก็พูดประหลาดๆนะของตัวละครอย่างแบรอร์เด็กฮาร์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เคยเล่นตัวละครคอร n เนอร์นั่นเองในเกมส์ดีชอว์ e บีคัมฮิวแมนนะครับเขาก็ได้มาให้เป็นเสียงพาเจ้าตัวหุ่นกระป๋องนี้แล้วก็มีเควสพิเศษของเขาอยู่ประมาณ2-3เควสด้วยกันด้วยนะฮะ He did it again, and we just got back together, and now he's got me back. He's just scared of being dumped, and so he always does it first, and I'm always the one trying to save the relationship. i <sighs> feel like such a gawk. <laughs> he's the gawk here, Theo, not you. You have so much love and empathy to give to people like him. เหมือนไปแล้วจะเป็นหนึ่งในมิตรของคนในเมืองนี้นะฮะผมโยนที่พูดคนได้นะครับแล้วก็เจอคนไหนก็คุยกับเขาเนี่ยทีโออ่ะชื่อทีโอนะฮะเป็นเพื่อนสนิทของเขาเองนะฮะเป็นคนอ่อนโยนด้วยนะสนุกกว่าทำอาหารซะอีกเป็นคนอ่อนโยนด้วยนะสนุกกว่าทำอาหารซะอ Gosh, she's so nice, and pretty, and sensitive. I like talking to her. Definitely way more fun than pumping out caramel lattes. Why do I get the feeling that judging people on how they and feel is Hogwash. If I couldn't analyze people, how would I know whether to recommend a Daring instead of a Tiancha? said some others. than Earlier, a liked You you people more than others. Earlier you thought of joke. ถ like okay. ้าตาแดงเราจะตัวไม่เนี่ยแบรนเดนโอเคซึ่งก็คือจะเป็นเควสที <S <S ่เขาจะมีการพบเจอกับชาวเมืองในมิรลิสิตี้นะครับผมซึ่งไม่ใช่แค่มีเหตุการณ์ดีๆเท่านั้นนะครับเหตุการณ์ร้ายๆก็เกิดขึ้นกับแบรนเดนเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเขากันบ้างนะครับผม เล่นดีสัทขาสีฮะฉัน e อ t จอย่ t งมาก e ับลั h ษณะ p องตัวเองขอบคุณมากครับท่านท่านกรุ e าหยุดเถอะนะหยุดนะย่าไปทาสีใส่นั่นนะห o ุ t เถอะอย่าไปทาสีใส่นั่นนะหยุดเถนะอย่าไปทาสีใส่นั่นนะหยุด e a อ h นะอย่าไปทาสีใ s ่นั่นนะหยุดเถอนอย่าไปทาสีใอ่นั่นนะหยดเถอะนอย่าไปทาสีใส่นั่นนะหยุณอะ อะไรวะเนี่ยรู้จักแม่ฉันได้ยังไง you <know> แบเดเดนนายรู้จักเขาไหมบางครั้งแม่เขาเข้ามาดื่มกาแฟเห้ says, บอกว่า <listener> ผมเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดีด้วนั้นผมไม่เถียงพอแล้วเริ่มจะมีปัญหาขั้นเกิดขึ้นนะ How could

ผมกลัวมากเลยเมื่อกี้มันว่าจะวาดลายหยาบทายใส่หน้าผมเสร็จแล้วชนะโอ้โหบ้าพ่อกระส่วนรถอีกแล้วนี่ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีนะเนี่ยอ๋อเราเป็นคนเข้มแข็งนะแล้วก็เป็นคนดีซะด้วยไม่ได้ดุคนหรอกนะผมไม่สามารถใจร้ายถึงแม้จะผมอยาก เรเยาจะพกับคุณไม่สามารถพูดอะไรกับคนที่ตายได้ใช,ใช่ไหมเดี๋ยวนะว่าไงนะคือเราคือเหมือนกับเรนจะบอกว่าไ,ไม่สามารถพูดอะไรกับพูดอะไรแย่ยคนตายได้เนะ อแล้ว How did you know that s p r i s e d ไม่ได้พูดถึงปีศาจนะอ๋อเขาก็ฟังแล้วก็เรียนรู้กี่ยวกับเหตุการณ์หลายๆอย่างไปเรื่อยนะหมอปูนไอตัวนี้มันไป็นตัวเก็บข้อมูลหรือเปล่าเนี่ยหรือเป็นแค่เพื่อนเรานี าภารกิจของเราสําเร็จแล้วนะครับประสีดะเวจริงๆมันจะมีภารกิจความลับอีกเยอะแยะเลยนะในเกมไซอุพังนะผมก็คิดว่าผมยังไงก็เดี๋ยวม,มาต่อกันในพาทหน้าแล้วกันนะครับผมวันนี้ขอตขอัวลาไปก่อนสวัสดีครับ